ตามที่เขาได้ทำประชาคมหมู่บ้าน ก็ให้ออกซอยหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะขึ้นลงซอยหนึ่ง ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย บางบางเตือเนาะผู้ประกอบการก็มีอาชีพ อ่าตัก
แถวแถวหนองละกา เขาส่งหุบเข้ามาแล้วผมก็เลยตยเข้ามาพอที่ ก็เลยกลายเป็นว่ารถเนี่ย ผู้ประกอบการทั้งหมดครับ เหมือนเขาบอกโอ้ตรงกัน
ผลกันเนาะ
ครับ
เรื่อง
คือคือปัญหาจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากความเดือดร้อนของชาวบ้านครับ ซึ่งซึ่งรถที่เขาวิ่งเนี่ย จริงๆผลจริงๆมันตั้งแต่เนี่ยแทบจะมายุ่งแล้ว การร้องเรียนเข้าไปในกลุ่มผมครับแล้วทีเนี้ยพอพอเขาเข้ามาพอพอรถแล้วเนาะมันเคยมีรอบหนึ่งแล้ว <coughs> ครั้งแรกมันกระทบไปทางโพงงามก็เขาออกเส้นพุ่น
เจ้าน่ะ ก็คือวิ่งทั้งหลังหลังเนี่ย หลังบ้านเขาน่ะ จากซอย ซอยแปดนี่น่ะข้างวัดนี่น่ะ